สวัสดีค่ะพี่น้องมาค่ะมาค่ะ ไปไป คิดนำบ่แล้วบ่ลืม ไปเก็บกระเทียมป่าพี่น้องอืม เก็บกระเทียมป่ามาโหลกินกับ ก้อยเนื้อมื้อแลงจ้ะ ไปไปไป บ่ไปก็บ่แล้วบ่ลืมนะนะ บ่ไกลดอก แถวนี้ล่ะอืม หิวข้าวหิวข้าวก็สิท่ากินไอ้ ก้อยเนื้อมื้อแลงพู้นล่ะอืม ถ้าผู้บ่าวมาแล้วจั่งไปอั่น เอารับของ รับของช้อปปิ้งไว้น่ะนะจ้ะ เบิ่งดอกไม้ก็เริ่มร่วงแล้ว เก็บมาบ่หลายดอกอืม ผมแดงคักเนาะ <laughs> ผมแดงแดง บ่เป็นหยังวัยรุ่น นี่ต้นนี่แห้วแล้ว เขาของแมกโนเลียเนาะจ้ะ เริ่มร่วงแล้วจ้ะ เริ่มร่วงเริ่มแห้วแล้วเนี่ยเห็นบ่ จ้ะเริ่มร่วงแล้ว ปีนี้ระเบ้ออัน แบบว่า มันขึ้นอะนะเออ ดอกมันงาม ขึ้นทุกดอก เพราะว่าอันปีกายนี้นะสโนว์อันหิมะ หิมะตกล่ะ มันละเปื่อยเนาะ ไปจ้ะไปจ้ะ อ้าวเขาเฮ็ดถนนบ่อยู่นั่น ก็ไปเอาบ่หลายดอกก็สิเอามาลวกกิน กับก้อยเนื้อ พอซื้อเนื้อมาแล้วเสื้อบีกลมๆเนาะพี่น้อง แก้มน้ำจันทร์อุ้ยอร่อยนึ่งแส่ข้าวเหนียวไว้แล้ว ไปจ้ะไปจ้ะ นี่แถวนี้ล่ะ นี่ไง แถวนี้ล่ะที่เราเคยมาเอา สิบ่กินดิบดอกสิลวกเอาแต่กินดิบแต่ก้อยเนื้อ โอเคเนาะเบิกมา ปึ๊บ ตั้งกล้องก่อนตั้งกล้องก่อนโอ๊ย จ้ะมา อันออกดอกแล้วก็มีจ้ะ กำลังออกดอกนะนะพี่น้องนี่เห็นบ่ หลายหลาย เอามองได้เนาะค่อย เอามองนี้ปะ ตั้งโทรศัพท์ค่อยก่อน ตั้งโทรศัพท์ก่อนหาที่พิง โอ้โอ้โอ้อย่าล้มอย่าล้มอย่าล้ม มาจ้ะ เอาที่ว่ามันจะเป็นดอกเนาะ ที่มันเป็นดอกมันกับ มันติดอะนะพี่น้องติดที่เป็นดอก เท่ากับบ่ต้องเอาเบอร์แก่มัน จ้ะ นี่ไง โอ้ยเห็นผมเจ้าของแล้วอ่อนซ้อน ทั้งมะแดงผัก จ้ะ กำลังออกงามพี่น้องอืม แต่กสิบานั้นนี่ไง นี่จ้ะ เอาละ เห็นคนย่างคนย่างมาอยู่เขาก็เบิ่งให้อยู่ว่ามันเว้าอย่างน้องมันเว้ากับผู้ใดมันก็ยังอ่อนอยู่พี่น้องเออก็บ่ได้ว่าแก่ได้ล่ะใบก็ได้พอดีอวบอวบงามแต่ว่าบ่ได้ไปอันหาผักอันเขาฮ้องมันหยังนะผักกระเดาบ่ได้ไปป่าอืมเอาซ้ำนี้บ่เอาหลายดอกนี่ไงบ่ได้เอาไปเอ็ดส้มน่ะนะจ๊ะอืมบ่ได้เอาไปเอ็ดส้มนี่เอาซ้ำนี้จ้ะเอาพ่ออันเอาไปกินกับลาบจ้ะไปไปเบิ่งป่าออกหลายงามเบิ่งทุกคนหลายหลายไปไปอันไปหาไอ้ไปเก็บเองต้นดาเลนลายเขาห้องเนาะจ้ะแต่แถวข้างถนนนี้มาขี้ใส่แล้วบ่อันนั้นดอกไปเขาจูงมามาสิสวนกับเฮาเข้ามาทางนี้เห็นบ่มันเป็นคลองน้ำได้ล่ะโอ้อืมไปเดี๋ยวสิไปเอาอันดาเลลายนำฮัลโหลนี่ทางพุ่นออกดอกงามค่ะแต่บ่เอาดอกเขาเนี่ยว่าสิไปหาเพื่อนสาวผัดส่งข้อความไปผัดบ่เห็นอ่านหรือหยะบ่หรือบ่ได้เปิดร้านมื้ออื่นพวกเราจะไปจ้ะรถมาจ้ากำลังสีข้ามไปพุ่นละมันบ่ได้ไกลนะนะมันเคอๆหนึ่งจ้ะจ้ะมาเออ
It's an Antara as well. <laughs> No, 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 it's actually like the same car as your mum's as well. I think it's Antara, so your nan that
ไปไปโอเคเนาะค่ะพี่น้องคลิปนี้ไว้ส่ำนี้ก่อนเด้อจ้า ขอบคุณทุกกำลังใจเด้อจ้า สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ